ครับมีอยู่2แผ่นนะครับ แผ่น โซล่าเซลล์นะครับ240 วัตต์นะครับ2แผ่น 20 โวลต์นะครับ ก็จะมาต่อตรงนะครับต่อตรงเลยไม่มีแบตนะครับ ใช้กับ หินเจียโอซุกะนะครับ2แผ่นต่อขนานนะครับ20 โวลต์นะครับนี่ครับ ต่อตรงจากแผงเลยนะครับ ต่อตรงจากแผง ก็ใช้งานได้เลยนะครับ20 โวลต์นะครับแผ่น20 โวลต์ ก็กินกระแสนะครับ ประมาณ ไม่เกิน10 แอมป์นะครับใช้งานหนักๆเลยนะครับ ใช้ได้เลยนะครับ ใครที่ แบตเสื่อมแล้วหรือว่า อยากจะใช้แผ่นต่อตรงเลยก็ได้นะครับ ดูแค่โวลต์นะครับ โวลต์ต้องไม่เกิน20 โวลต์นะครับก็ ใช้ได้เลยนะครับ